คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ AM 810 กิโลเฮิรตซ์ติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะคุณผู้ฟังนะคะติดตามเราได้นะคะผ่านหน้ามือถือของท่านนะคะยศพรรายงานตัวคุณผู้ฟังค่ะเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังค่ะครม.ก็ได้มีมติเรื่องนี้ออกมานะคะหลังจากที่พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 กำหนดให้2ปีแรกของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีภาษี 2563 ถึง 2564 ให้ใช้อัตราภาษีตามมูลค่าของฐานภาษีที่จะใช้อยู่ในปัจจุบันจะครบกำหนดในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เป็นไปตามระยะเวลาปีภาษี 2564 และเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้กับผู้เสียภาษีและผู้ เสียภาษีได้มีระยะเวลาในการปรับตัวสำหรับการชำระภาษีในอัตราที่แท้จริงคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติคงอัตราภาษีแบบเดิมเช่นเดียวกับปีภาษี 2563 และ 2564 โดยอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อเป็นการกำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่ปีภาษี 2565 เป็นต้นไปสาระสำคัญก็ประกอบด้วยอัตราภาษีการประกอบเกษตรกรรมให้จัดเก็บในปัจจุบันร้อยละ 0.01 ถึง 0.1 อัตราภาษีที่อยู่อาศัยจัดเก็บในปัจจุบันร้อยละ 0.02 ถึง 0.1 ได้แก่ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาอัตราภาษีจัดเก็บในปัจจุบันร้อยละ 0.03 ถึง 0.1 สิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาใช้เป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันร้อยละ 0.02 ถึง 0.1 ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยกรณีอื่นนอกเหนือจากสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาใช้เป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านและที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาจัดเก็บในอัตราร้อยละ 0.02 ถึง 0.1 ส่วนภาษีการใช้ประโยชน์อื่นนอกเหนือจากด้านการเกษตรและที่อยู่อาศัยจัดเก็บในอัตราร้อยละ 0.3 ถึง 0.7 สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพให้จัดเก็บภาษีอัตราร้อยละ 0.03 ถึง 0.7 นะคะคุณฟังอย่างไรก็ตามนะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบการคงอัตราภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างในอัตราเดิมตามบทเฉพาะกาลมาตรา 94 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่ปีภาษี 2565 และอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยมอบหมายให้กระทรวงการคลังได้พิจารณาทบทวนอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายหลังการใช้อัตราภาษีตามร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว ผ่านไปแล้ว 2 ปีในปีภาษี 2567 เพื่อให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอด้วยค่ะ